ສະບາຍດີທຸກຄົນ ตอนนี้ข้อยกะมาตามแม่นีโน่เนาะ พอดีว่าเพิ่นพากันมาแยกเสื้อผ้า มาเอาเสื้อผ้าที่ยายพรบอกเนาะ ตอนนี้แม่นีโน่เพิ่นก็ได้อยู่กับเลเซอร์ ได้เสื้อผ้ามาหลาย เพิ่นก็เลยแจ้งให้ข้อยมาเอาช่วยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเสื้อผ้าที่เพิ่นได้มันน้อยหรือมันหลายนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงกว่าๆ เนาะ 6 โมงครึ่งแล้วเนาะ นี่ ถนนหนทางก็มืดไปหมดแล้ว สองเอื้อยน้องเพิ่นก็ยังบ่ยอมเนาะ ที่จะพากันมาแยกเสื้อผ้า โอ้ย ข้อยก็เลยต้องมาตามนี่ เอาเสื้อผ้าอีกนี่ โทรมาบอกเนาะ บ่มารับก็บ่ได้เด้นี่ เมื่อเพิ่นโทรมาบอกแล้ว ข้อยก็ต้องมารับถึงที่อีก เอาเสื้อผ้าเมืออีกมื้อนี้ ไปเบิ่งกันเลย เสื้อผ้าว่าได้น้อยหรือได้หลายเนาะ เพิ่นคือเอาเมือบ่ได้ โอ้ รอบนี้มืดเลยรอบนี้ อันนี้พวกเพิ่นพากันมาเอาตั้งแต่ 5 โมงเนาะ พากันมาแยกเอาเสื้อผ้าตั้งแต่ 5 โมง เป็นเสื้อผ้าที่เขาใหม่ ยายพรบอกว่าเขาเอามาถิ่มหั้นนะ มื้อวานนี้ มื้อซืนเนาะ ข้อยมาเบิ่งกับพ่อใหญ่ปรากฏเป็นเสื้อผ้าเก่า เก่าแล้ว แต่มื้อนี้พี่เพิ่นบอกว่าเอามาใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ป๊า ผู้เพิ่นแยกกัน โอ้ คือมาหลายอีหลี โอ้โห โคตรหลายอีหลี ป๊า นี่ซ้ำสิเอา ป๊า ผู้ ใส่เสื้อผ้า โอ้ เบรกบ่อยู่เลย ป๊า เสื้อผ้า โอ้ จนเอารถมาใส่เลยทางนี้ <laughs> ป๊า ทางนี้เอารถมาใส่เลยบัดนี้ ป๊า เอารถมาใส่เอาอีก ป๊า ไป เจ้าคือพากันมา ฮะ ใส่เลเซอร์ ป๊า ยายดอนมานี่ ป๊า นี่ถ่ายคลิปไว้ให้อันพี่ประสงค์เพิ่นเบิ่ง ฮะ
อุ้มลูกไปอยู่ไผ
บ่ เอามา มา ป๊า เจ้าเลือกคักเลือกดีเนาะ เลือกตั้งแต่ 5 โมงพุ้นเด้ เสื้อผ้าหลายอีหลีนี่ หลายแท้หลายว่า ป๊า นี่
จักแล้ว
เอาแมคโครเมือเลยไปได้ เอื้อยดอนน่ะ เอื้อยดอนต้องใช้แมคโครเด้อ ถ้าว่าเอาเมือบ่ได้เด้อนี่ แมคโครก็มี <laughs> โอ้ แมคโครก็มีมาอีกเนาะ ป๊า นี่เข้าใหม่บ่นี่ เสื้อเข้าใหม่บ่ บ่ค่อยมาเบิ่งแหละ มื้อวานมื้อซืนนี่บ่ได้พากันแยก
มาใหม่อีกเด้
โอ้ อันนี้มาใหม่เลยเนาะ นี่มาใหม่เลยนี่ ป๊า ผู้ เอาไป เอาไป ขายต่อมือสองก็ได้ โอ้ ตาม่วนนำเขาละ ปานอัน ปานบุญเนาะ <laughs> สุดยอดเลย สุดยอดเลย มา พากันมามื้อวานนี่บ่ได้พอโต มามื้อนี้ พรุ่งนี้มานี่ ป๊า ได้หลายอีหลี <laughs> ไปเฮา ลูกชายเขาก็ ป๊า ลูกชายเขาก็ลุยเลยเนาะ พุ่นยุงลาย ยุงลายเนาะ ไป เราได้แล้วเราก็เมือแล้วเนาะ อ้าว ได้แล้วก็เมือแล้วทางนั้น พูนหิ้วเมือ <laughs> มาเอาอีก มาเอาอีก ว้า ยังทางนี้เนาะ ทางนี้ยังแยกกันกุบอยู่ เอาไป พอบ่ บ่พอบ่ ป๊า เจ้าคือได้หลายอีหลี สิใส่เบิดอยู่บ่ปีนี้ ยายดอนเลือกให้พี่ประสงค์นี่เด้อ
นี่อ่ะ
ใส่เอามา นี่เนาะ มาเบิ่งของอันสองอ้ายน้อง อันยายดอนลาวผู้เดียว ลาวได้หลายกว่าสองอ้ายน้องอีก
บ่จักอีหยัง
สองอ้ายน้องนี่บ่คุ้มแล้วนี่ มาตั้งแต่ 5 โมง
บ่ เอาเมือก่อนไปถุงหนึ่ง
ไผเอาเมือก่อน
ผากนำรถผู้บ่าว
เบ้อ ผากนำรถผู้บ่าวอีก
เราให้
ดีใจนำเจ้าเด้อยายเด้อ เจ้าได้แล้วเด้อ เอาเมือได้อยู่บ่ เอาเมือได้อยู่บ่ คันเอาเมือบ่ได้เดี๋ยวข้อยเอาเมือส่ง บ่ เมือแล้ว อันนี้เพิ่นได้แล้วเด้นี่ จนเมือส่งกัน จนคันเมือส่งกันนี่เมือบ่ได้นี่ เอาดีๆ ได้ยาย ป๋อ เซเข้าต้นไม้เบิดเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วทางนั้น ไปแล้วเนาะ ยังเหลือแต่ของข่อยนี่ เอามา นี่ยังเหลือแต่ของข่อยสอบหนึ่งบักใหญ่ โอ้ ใหญ่อีหลีโล สุดท้ายก็ได้เครื่องมาเนาะ หนึ่งกระสอบ ป๊า คักๆๆๆๆ คาราเฮ็ด ข่อยก็ต้องมาช่วยแล้วตอนนี้ ปะ เดี๋ยวจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ